ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จากเพจอาเซียนซีสตอรี่ได้ลงภาพจิตรกรรมฝาผนังชาวเอเชียโบราณในสยามต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ภาพนี้คือชาวสยาม จิตรกรรมฝาผนังวัดบางขุนเทียนนอก กรุงเทพมหานคร ภาพนี้คือชาวมลายู จิตรกรรมฝาผนังวัดบางขุนเทียนนอก กรุงเทพมหานคร ภาพนี้คือชาวไทยเขิน จิตรกรรมฝาผนังวัดบางขุนเทียนนอกกรุงเทพมหานคร ภาพนี้คือชาวชวา จิตรกรรมฝาผนังตำนานอิเหนาหรือฮิกายัต ปัญจีเซมิลังที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ภาพนี้คือคนเกาหลี จิตรกรรมฝาผนังวัดบางขุนเทียนนอก กรุงเทพมหานคร ภาพนี้คือคนญี่ปุ่น จิตรกรรมฝาผนังวัดบางขุนเทียนนอก กรุงเทพมหานคร ภาพนี้คือมุสลิมจากอินเดียศรีลังกา จิตรกรรมฝาผนังวัดบางขุนเทียนนอก กรุงเทพมหานคร ภาพนี้คือคนจีน จิตรกรรมฝาผนังวัดบางขุนเทียนนอกกรุงเทพมหานคร ภาพนี้คือชาวอาหรับ จิตรกรรมฝาผนังวัดบางขุนเทียนนอกกรุงเทพมหานคร ภาพนี้คือชาวเปอร์เซีย จิตรกรรมฝาผนังวัดโพกรุงเทพมหานคร ภาพนี้คือคนเมเต จิตรกรรมฝาผนังวัดบางขุนเทียนนอกกรุงเทพมหานคร ภาพนี้คือชาวลาว จิตรกรรมฝาผนังวัดบางขุนเทียนนอก กรุงเทพมหานคร ภาพนี้คือชาวยวน จิตรกรรมฝาผนังวัดบางขุนเทียนนอก กรุงเทพมหานคร ภาพนี้คือชาวพม่า จิตรกรรมฝาผนังวัดโพกรุงเทพมหานคร ภาพนี้คือชาวมอญ จิตรกรรมฝาผนังวัดบางกะใหญ่จังหวัดสมุทรสงคราม ภาพนี้คือชาวจาม จิตรกรรมฝาผนังวัดบางขุนเทียนนอกกรุงเทพมหานคร ภาพนี้คือชาวกะเหรี่ยง จิตรกรรมฝาผนังวัดบางขุนเทียนนอก กรุงเทพมหานคร และภาพสุดท้ายคือชาวเขมร จิตรกรรมฝาผนังวัดบางขุนเทียนนอก กรุงเทพมหานคร เรามาดูคอมเมนต์จากคนที่ได้เห็นโพสต์นี้จากเพจ Asian Sea Story ว่าแต่ละคนจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์แรกเป็นคนอินโดนีเซียได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เสื้อผ้าเปอร์เซียโบราณนั้นดูคล้ายกับเสื้อผ้าของชาวชวาแบบดั้งเดิม คอมเมนต์คนต่อมาใช้ชื่อว่าอิมานูเอล อิมติได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่ามีชุมชนหนึ่งชื่อเมเตในหุบเขาอิมฟานของรัฐมณีปุระทางตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย ติดกับประเทศพม่ามีการเชื่อมต่อกันอย่างไรหลังจากเม้นนี้ได้มีคนไทยได้มาแสดงความคิดเห็นตอบกลับไว้ว่าใช่แล้วภาพวาดนี้นำเสนอหญิงมณีปุระกับลูกของเธอแม้ว่าจะไม่มีข้อพิสูจน์ถึงความเชื่อมโยงระหว่างสยามกับมณีปุระ แต่การวิจัยเชื่อว่าศิลปินไทยอาจได้ยินเกี่ยวกับมณีปุระผ่านพ่อค้าชาวพม่า คอมเมนต์คนต่อมาเป็นคนกัมพูชาได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ทุกสิ่งที่คนไทยเขียนล้วนเป็นเรื่องโกหก หลังจากเม้นนี้ได้มีคนไทยได้ไปแสดงความคิดเห็นตอบกลับไว้ว่าทุกอย่างที่เขมรคอมเมนต์มักเป็นคนโง่เสมอเพราะการศึกษาอยู่ในระดับต่ำ นี่เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากเพจอาเซียนซีสตอรี่หากมีการแปลภาษาผิดหรือพูดผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ